บิ๊ก ไอ้บิ๊กเจมโดดตับได้เลย
อี
ไหนเรือต้องน่าจะไอ้นี่เหรอเรือไอ้เรือสำเภาเนี่ยเหรอ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา เนี่ย
เนี่ยเรือใหญ่มาก แต่ผมอยาก
ลุยโลกแล้วผม
นั่งหน้าแต่มันแมวดีกว่า
นั่งหน้าดูไหมล่ะ อ่า เนี่ย เนี่ย
อีมันเล่นอยู่นะ
เร็วเร็วเรือมันหนักแล้วมันไหลไง เอาถ้าใครจะนั่งหน้าก็เล่นเบลแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ใจเย็นลูก
มันไม่ขึ้นมันไม่ยอมขึ้นไม่ยอม
อย่ากดสองครั้งนี่กดครั้งเดียวพอเออ
พุ่งมันก็เลย
พี่เจมส์เกาะผีอันไหนอะเกาะลาวาหรือเกาะน้ำแข็งหรือว่าเกาะไอเกาะป่า
อ้าวอย่างนี้ก็ได้
เอา
คนตีนนะเนี่ย
ได้นะเปิด PVP ทิ้งไว้นะพี่เจมส์นะอย่าปิดล่ะถ้าเล่นอย่างเงี้ยได้นะ สร้างเนื้อเรื่องเองดิ
ระหว่างรอเจมพี่ก็ไอ้ระหว่างรอถึงเกาะที่ต้องไปสู้ไอ้เจ้าเจมพี่จะหา skill ให้ที่มันไวกว่านี้ก่อน
โอเค มันแล้วแต่สไตล์อะนะ ถ้าเป็น skill ที่ cooldown ต่ำเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ได้เปรียบอยู่นะ
ใช่
ไอ้เดี๋ยวไอ้ fireball หรือไอ้นี่วะ ก็ถึงแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวมา
ไม่รู้ใช่ที่นี่ไหมเราดูก่อน
ไปไหน <laughs> หามัน โอเคท่านี้แหละถูกต้อง
เป็นไงเรือลำใหม่ใช้ได้ไหม
แล้วก็คันโช ไปไอ เดี๋ยวรอน้องเบนมาก่อน ในตอนนั้นก็จะไปตามล่าไอ้จอมโจรหนวดเจมส์ หน้าเป็นหนวดดำแต่ว่าหนวดมันอะเป็นหน้าไอ้เจมส์ทั้งนั้นเลย กูรออยู่เกาะคณิตศาสตร์อะ นี่ใครมาอีก
หืม
อ๋อบีบีฮาร์ด
พี่ฮาร์ด
แล้ว
เนี่ยพี่ฮาร์ด
มีอะไรเปล่าฮาร์ด
ทำอะไรกันอยู่
โอเค
อ่ากำลังจะประลองกับเจ้าเจมส์
เออ
จะประลองกัน
เอาไหนพี่เจมส์ตามหาพี่เจมส์แล้วฆ่าเขาซะ
ตามล่ามัน
ถ้าจอดเรือแฮจอดเรือนี่ไว้กัน
มึงรอมึงบอกว่ารออยู่ลานประลองใช่ไหม
หวังว่าไม่ใช่ หวังว่าไม่ใช่ตอนแรกแบบไม่ใช่เกาะวันพีซนะ
อือฮึ
เนี่ยผมมาอยู่ในโซนลูฟี่แล้วตอนเนี้ยโซนลูฟี่เกาะทรีต้นไม้
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดมันบอกว่ามันไปตีกับไอชื่ออะไรนะเจมส์ลืมละ
อาคายุทธ
ไม่พูด
ไคนุเออสู้กับไคนุอะ แสดงว่ามันต้องอยู่เกาะนั้นแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไคนุมันชื่ออาคายุทธ
ไอ้ใครหยุดวะ
หน้ามันคล้ายดิอาคายุทธ
เออ
แสดงว่ามันอยู่เกาะนู้นแน่เลย
เออไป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 หาดู
ถ้าสู้กับอาไคนุอะ
นี่เล่นกันเราบอกกันอยู่เนาะ
อืมใช่
ใช่ ว่าแต่ฮาร์ดมีอะไรเหรอ
งาเปล่าสินเขาฝากมาถามว่าจะเล่นวาโลป่ะ
เล่นเล่นเล่นขอฆ่าเพื่อนก่อน
อืม
บอกมันไปด้วยบอกมันว่าไอพีกำลังฆ่าเพื่อนมันอยู่
โอเคโอเค
อืม
เจมส์มึงอยู่ไหน เนี่ยกูอยู่เกาะอาไคนุอะมึงอยู่ไหนเนี่ย
แต่
ใช่ กูยืน
ผม
ไม่มีพีพีแล้ว
รอให้
ว่าพี่เจมส์ก็รู้แหละโอ้โหบอกสักขนาดนั้นพี่เจมส์จะอยู่นิ่งให้โดนทำไมอ่ะใช่ไหมพี่เจมส์
กูอ่ะ กูยืนรอแบบว่าให้มันมาสังหารกูเลยอะ มาเลยดิวะกูยืนแบบรอสังหารเลย
พี่เจมส์อยู่ไหนนี่
เหมือนจัมฟอร์สอะ
ผมไม่เอาจริงๆอยู่เกาะจริงไหมเนี่ย ไม่ได้อยู่เกาะอื่นใช่ไหม
อยากสูสีนิดหน่อยเพื่อพีต้องเลือก200อะ
ฮะ ไหน มึงปั่นกูเดียว
มีหาง
มีหางด้วย
น่าจะเป็นผมแล้วแหละ
เดี๋ยวมึงพูดถึงอะไร เดี๋ยวมึงอยู่ไหนนี่
หางสีดำเอาน้องนัดเอา
ไม่เป็นไม่ได้สูตรที่เขา
อยู่ไหนวะน่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ผมรู้แล้วเขาอยู่ไหนการสัญชาตญาณผมบอกถึงความรู้สึก
อ่ะเจมส์กูแบบให้ยืนรอสั่งมึงมาสังหารกูเลยอะ จะแพ้อะไรมึงเมื่อกี้โดนน้องเบนสังหารกูยังตายเลย ไหนมึงอยู่ไหนเอ้า เอ๊ะไอ้นั่นเปล่าวะ
ผมกำลังใช้สายตาอัน อยู่ไหน อยู่ไหน
ไหนอะมึงอยู่ไหนเดียว
ไม่ได้อยู่โซนหิมะแน่เลย
อ้าวอ้าวอยู่ไหน
อ่ะเจอแล้วเหรอ
อยู่ไหนเอ้า
อีหีดีจังเลย หรือว่า
ถ้าเห็นดำๆชัดขนาดนั้นแสดงว่าเขาต้องอยู่ใกล้แถวนี้แหละไม่ไกลไม่ไกลไปไกลจากไหนหรอก
สิ่งที่คิดได้อย่างนี้ อันนี้มันเรือใครวะ อันนี้มันเรือใครวะ อันนี้เรือใครดิ มันอยู่แถวนี้แน่เลย
ใหญ่ต้องเจอนะ
กูเอาไม่เลี้ยงนะบอกก่อน มึงทำให้กูเสียเวลาไปวาโลแรนต์นี่
คอนเทนต์ซ่อนแอบ แหมดู
เออคือการที่ว่ามันหลอนเอง
พูดเหมือนพูดที่มีหวังอะ อืมตรงนี้ก็เป็นที่ซ่อนที่ดีนะ
มันจะซ่อนกูตลอดกาลไม่ได้ด้วยกูอุตส่าห์ไปปั๊มเวลมาแล้วมึงต้องโซ่กูดิ
เทพเจ้าหาคนร้ายอยู่ตอนนี้
ใบหน่อยก็สีอะไรใบหน่อย ก็ไข่นุก
เกาะไข่นุมันก็กว้างเลยมันไม่ได้ว่าไม่ไกล
ขอไข่นุบอสตัวไหนนะไอ้บอสโซนลาวาปะหรืออะไร
นะ มาบอสโซนหิมะนะจากไข่หนวดที่
หืมถ้ามองจากมุมนี้ หรือว่า
ลองสำรวจตรงนั้นดิ
อืม
เกาะไคนุ <laughs> มึงปั่นกูเนี่ย กำลังมองลาดราวอยู่ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ มึงใบได้ทุเรศมากเลย มึงใบทุเรศมากเลยไอ้เชี่ยนี่ แน่จริงกูอยากหนีดิ
อืม
ยังไงวะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อ๋ออันนั้นน้องเบน หรือเปล่าวะ อ๋อน้องเบนจริงด้วย ร้อน <laughs> เออสรุปใช่ไม่ใช่ดิ
อืมเบาะแสเรือใครวะ แหมเจอเลยพี่เจมส์แล้วให้ตายเถอะ
ไม่ใช่ไงนี่ก็เลยมาอ่านมาว่าไอ้เรือไข่วะ
ตอนนี้ทุกคนอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ตามล่ามันอยู่แถวนี้แหละ
โซนหิมะเหรอไม่ใช่ดิ
บอกอยู่โซนใครนิ้วลงอยู่ไหนวะ
ดูแม่ว่าหวัดดีวตรงหวัดดี
อ๋อกูเห็นแล้ว <laughs> สวัสดีพี่เจมส์
นะ ตรงไหน
ตีมันเลย
ไหน อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ไปเลยตีมันเลย
ไอ้เหี้ยเราอยู่โลกกันแล้วไอ้เหี้ยนี่ มึงออกมาดิวะ มึงแน่จริงมึงออกมาดิ
ทำอะไรพี่เจมส์
เฮ้ย
ปิดนา
หลบเนี่ย
อยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนี่
มันไปไหนแล้วมันหนีไปไหนแล้วฆ่ามันดิมัน
หนีไปดูแล้ว
เนี่ยต้องไปตามไป ไอ้สัสมาดิ มึงทำให้กูเสียเวลา
เมทิโอดักล่าว้า
โอ้ยโอ้ยโดน นี่มึงเอา พลังกูไปฝึกมาใหม่มันหายไปไหนแล้ววะ
โดน อ่ะ
โอ้ย
โดนเพื่อนหมดเลย
อืม
ไปไหน
ไปไหนเนี่ย ไปไหนอ่ะ
โอ้ยเอ้ยของ อย่างนี้
ไม่ล่ามัน เอ้าก็มึงหนีอ่ะ